สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ แปลว่า สวัสดีค่ะนะคะ ก็คือเป็นคำทักทายภาษาไทยใหญ่นะคะ เพราะโมเป็นคนไทยใหญ่ โมก็เลยขอทักทายเป็นภาษาไทยใหญ่ก่อนนะคะ เองนะคะ จะมีเป็นอะไรที่มีความสุข แล้วก็ความสุขนั้นหาได้ยากมาก เพราะเราได้อยู่กับพ่อแม่คนที่เรารัก แล้วก็กับธรรมชาติที่สมบูรณ์ และกับวัฒนธรรมที่สวยงามของเราเองนะคะ แต่เพียงแต่สิ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือเราต้องระแวงตลอด นั่นก็คือสงครามนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ พบกับอสูรกายสายล่าเหมือนเดิมนะครับผม คลิปนี้เราก็จะไปดูว่าน้องพี่ๆ น้องๆ ชาวรัฐฉานเนี่ยคิดยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะ ผมไปดูนะ ผมไปเห็นช่องของน้องคนไทยใหญ่ของเราเนี่ย มาอยู่ในเมืองไทยนะ มาทำงานเมืองไทยเนี่ยเยอะนะครับผม ทางที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมายนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับโอกาสแล้วก็จังหวะนะครับผม ของชีวิตนะครับผม ถ้าเกิดว่ามาทำตามที่เข้ามาแบบถูกต้องตามกฎหมายก็อาจจะเสียเงินมากนิดนึงนะครับผม ตามขั้นตอนตามกฎหมายนะครับ แต่ว่าบางทีบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีเงินนะครับผม เยอะนะครับผม ไม่ได้มีทุนนะครับ ก็ต้องใช้วิธีการที่แบบว่าออกมา เข้ามาทำงานโดยผิดกฎหมายนะครับผม อันนี้ก็ต้องแนะนำนะครับผม อันนี้คือเรื่องของเรื่องก็คือเราเนี่ยรู้ว่าพี่น้องชาวไทยใหญ่ ชาวรัฐฉานของเราเนี่ยเข้ามาทำงานในเมืองไทยเยอะนะครับผม อยากจะบอกน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ว่าให้เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้ ก็เข้ามาในช่องทางธรรมชาติ มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็ผิดนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาแบบนั้น หรือว่าจะมาแบบถูกต้องตามกฎหมายนะ ก็จะต้องทำงานที่สุจริตนะครับผม อย่าไปแย่งอาชีพนะครับผม ของประชาชนที่เป็นคนไทยนะครับผม แล้วก็ ให้ทำตามที่แบบว่ากฎหมายของไทยครับ อย่าไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับผม เพราะว่าเราเนี่ยหนึ่งไม่ใช่เป็นคนประเทศไทย สองมาในรูปแบบผิดกฎหมาย ลักลอบเข้าเมืองนะครับ ต้องทำตัวให้ดีที่สุดนะครับผม บอกกันตรงๆนะครับผมสำหรับอสูรกายแล้วก็มีอะไรอสูรกายเนี่ยจะต้องแจ้งนะครับผม จะต้องบอกไปตามนั้นนะครับ คนไทยเราเนี่ยเข้าใจนะครับผม ในพี่น้องของชาวรัฐฉานนะครับ หรือว่าชาวเชียงตุงนะครับ ภาษาเดียวกัน เราเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างหมดนะครับผม ยังไงถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วก็มา ถ้าเกิดว่ามาทำถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้ ก็ต้องเข้ามาแล้วให้มาเป็นเด็กดีนะครับ ก็คือทำงานแบบสุจริต อยู่แบบเงียบๆนะครับผม แล้วน้องจะอยู่ได้ยาวนะครับผม แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนของไทยแท้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้อสูรกายก็อยากจะมาเสนอ อยากจะมาบอกมากล่าว ถึงเรื่องพี่น้องชาวรัฐฉานนะเข้ามาอยู่ในเมืองไทยนะเยอะนะครับผม อันนี้เนี่ยเราเนี่ยฟังจากคำพูดของน้องที่เป็นคนรัฐฉานเองนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวยังไงอสูรกายก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวยังไงก็เราก็ไปชมคลิปของน้องจนจบนะครับผมว่าเหตุผลที่น้องชาวรัฐฉานเนี่ยเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับผม สาเหตุเหตุผลนะครับผมว่าจะต้องมาทำนะครับผม เป็นเพราะอะไร
สวัสดีค่ะ ไหมทรงคาแปลว่า สวัสดีค่ะนะคะ ก็คือเป็นคำทักทายภาษาไทยใหญ่นะคะ เพราะโมเป็นคนไทยใหญ่โมก็เลยขอทักทายเป็นภาษาไทยใหญ่ก่อนนะคะ ใครที่มาดูใหม่ ๆ ก็อาจจะไม่ทราบว่าโมเป็นคนที่ไหนประเทศอะไร โมก็อยู่ในรัฐฉานประเทศเมียนมานะคะ เป็นคนไทยใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะ ဢေႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ ႁဝ်းတေမႃးလၢတ်ႈၼႄလွင်ႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ ႁဵတ်းသင်လႄႈ ဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇၶဝ်ႈႁဵတ်းၵၢၼ်တီႈၼႂ်းမိူင်းထႆး ႁၢမ်ႈၼမ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉ ၵူၺ်းၼႃႇဝႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတႄႉ တေလၢတ်ႈၼႄၽၢႆႇထႆးၵူၺ်းၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉ တေလၢတ်ႈၵႂၢမ်းထႆးၵူၺ်းၶႃႈ။ วันนี้นะคะ โมก็จะมาพูดถึงเรื่องทำไมชาวไทยใหญ่ถึงเข้าไปทำงานที่ไทยหรือหนีเข้าไทยกันเยอะนะคะ จริงๆ การที่เราอยู่บ้านตัวเองหรือบ้านเกิดตัวเองนะคะ จะมีเป็นอะไรที่มีความสุข แล้วก็ความสุขนั้นหาได้ยากมาก เพราะเราได้อยู่กับพ่อแม่คนที่เรารัก แล้วก็กับธรรมชาติที่สมบูรณ์ และกับวัฒนธรรมที่สวยงามของเราเองนะคะ แต่เพียงแต่สิ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือเราต้องระแวงตลอด นั่นก็คือสงครามนั่นเองค่ะ สามเหตุผลก็คือ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัว แล้วก็ที่เจอ ที่มีประสบการณ์จากเพื่อนๆ อะไรอย่างนี้นะคะ โมก็จะมาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นเองนะคะ อย่าไปซีเรียสนะคะ ก็หนึ่งก็คือเป็นเรื่องการเมืองนะคะ สองก็จะเป็นไปตามญาติพี่น้องนะคะ สามก็จะเป็นยาเสพติดนั่นเองค่ะ เรื่องของสงครามในเมืองนะคะ ก็จะมีเกิดขึ้นตั้งแต่โมยังจำความได้เลยนะคะ และแม่ก็ชอบเล่าให้ฟังว่าตอนเด็ก ตอนโมยังไม่เกิดอะไรอย่างนี้ ตอนรุ่นพี่ชายพี่สาวอย่างนี้ อะไรอย่างนี้ ก็จะมีสงครามตั้งแต่สงครามครั้งที่สองมานะคะ ก็จะมีสงครามมาเรื่อยๆ นะคะ จากชาวไทยใหญ่แล้วเราจะอยู่กับสงครามมาตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ สำหรับชาวไทยใหญ่สงครามแล้วตอนนี้ทุกวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามากๆ นะคะ ก็เหตุผลแรกที่ชาวไทยใหญ่หนีเข้าไทยก็คือสงครามนั่นเองค่ะ ทำไมถึงมีสงครามตลอดนะคะ เพราะในรัฐฉานนั้น มีในรัฐฉานไม่ว่าจะเป็นรัฐอื่นๆ อีกมากมายนะคะ ก็จะมีทหาร อย่างเช่นไทยใหญ่ก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ เหนือกับดอยไตแลงนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะอะไรก็ไม่ทราบ ทำให้สองกลุ่มไม่ถูกกันหรือยังไง โมก็ไม่แน่ใจ แล้วทำให้เป็นเครื่องมือของคนอื่นอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็ต้องมาสู้รบกันเอง ส่วนผู้บ้านไหนที่มีผู้ชายสองคนนะคะ ก็คือเขาก็จะมาจับไปเกณฑ์ทหาร แล้วอาจจะได้กลับมาบ้านบ้าง ไม่ได้กลับบ้างนะคะ ก็ไม่แน่ใจ ทุกคนที่มีทหาร คนที่มีลูกชายสองคนนะคะ คนหนึ่งก็จะหนีเข้าไทย หรือไม่ก็หนีไปบวชนั่นเองค่ะ แล้วพอไปทำทหารแล้วก็ไม่แน่ใจว่าถ้าหากว่าไปทำทหารแล้วมาสู้รบกันเองอย่างนี้ เขาก็ไม่ค่อยพอใจใช่ไหมคะ เขาอาจจะทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ยอมหนีเข้าเมืองนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะก็คือไปกับญาติพี่น้องนะคะ เพราะบางคนก็อาจจะมีป้าน้าอาลุงอยู่ที่โน่นหรือพี่สาวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็เห็นว่าคนที่ไปเมืองไทยก่อนหน้าใช่ไหมคะ ไปก่อนหน้าแล้ว เขาก็ได้ส่งตังกลับมาได้กินได้นุ่งอะไรแบบสวยๆ เขาก็รู้สึกว่า อยากจะไปด้วยอะไรเขาก็เลยพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้ไปทำงานที่ไทยนะคะ แล้วพอไปทำงานที่ไทยเขาก็จะหาเงินได้แล้วก็ส่งมาบ้านให้ญาติพี่น้องพ่อแม่ได้ภูมิใจนะคะ ถึงข้อที่3นะคะก็คือยาเสพติดนะคะ ในรัฐฉานหรือไม่ว่าในรัฐอื่นๆโมเชื่อว่ายาเสพติดนี้คือรุนแรงมากสำหรับชาวไทยใหญ่เรานะคะ ก็จะเป็นในเมืองใหญ่ๆอาจจะไม่ค่อยมีนะคะ ถ้าตามชนบทหรือเมืองเล็กๆ แล้วก็ตามที่หมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยมีความรู้อะไรมากเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ ก็เลยทำให้ยาเสพติดนี่คือระบาดแบบอย่างรุนแรงน่ากลัวมาก ก็ไม่ทราบจะทำยังไง พูดแล้วก็ขนลุกเลย <laughs> ก็เกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ โมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าโมมีเพื่อนหลายๆคนนะคะ บางคนก็ติดยาเสพติดนะคะ แล้วก็บางคนก็เสียชีวิตไป คนที่เก่งๆอะไรอย่างนี้ เขาก็จะมาติดกับยาเสพติด แล้วก็ไม่เป็นอันทำการทำงาน แล้วก็ โมรู้สึกว่าเสียดายมากในชีวิตนี้ โมก็จะ รู้สึกว่าโหทำไมยาเสพติดนี้ทำ รุนแรงกับเราขนาดนี้อะไรเงี้ย มันก็เป็นเพราะว่าชาวบ้านเราหรือที่ตัวเราเองเราไม่มีความรู้ด้านนี้ ก็เลย พากันติดยาเสพติดนะคะ และถ้าหากว่าที่ใดมียาเสพติดนะคะ บ้านใด คนไหนคนหนึ่งเสพยาเสพติดนะคะ ก็จะไม่มีวัน เจริญและไม่พอนะคะ ทำให้ครอบครัวแตกแยกอีกด้วย แต่ บางคนนะคะ ติดยาเสพติดแล้วก็พออยู่ในรัฐฉานหรือในบ้านตัวเองเขาก็ยังติดอยู่แล้วทีนี้พ่อแม่ก็เลยเอาไปที่ไทยส่งไปที่ไทยนะคะ แล้วก็ไปทำงานบางคนก็ถ้าหากไปไทยแล้วก็อยู่ที่นี่กับอยู่ที่ไทยต่างกันมากๆนะคะ บางคนก็ไปได้ดีได้เป็นที่โน่นแล้วบางคนก็กลับตัวกลับใจเป็นคนละคนนะคะ แล้ว ก็เลย ทำให้อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเกี่ยวกับยาเสพติดนั่นเองค่ะ พูดถึงยาเสพติดแล้วก็ใจหายมากๆ เพราะว่าน่ากลัว น่ากลัวมาก น่ากลัวจริงๆ ส่วนมาก หลักๆนะคะก็จะเป็นสงครามนะคะ 2ก็คือไปตามญาติพี่น้องนะคะ 3ก็คือยาเสพติดนะคะ และเหตุผลย่อยๆต่อมานะคะ ก็บางคนก็ฐานะไม่ค่อยดีบ้างนะคะ บางคนก็จะ เกี่ยวกับการศึกษาอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าการศึกษาในรัฐฉานนะคะ หรือในเมียนมานะคะ ถ้าเป็นในเมืองหลวงของย่างกุ้งหรือมันทะเลนะคะ อาจจะเป็นอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ จะแตกต่างกันมากกับไม่เหมือนในรัฐอื่นๆหรือรอบๆนะคะ ก็คือในรัฐฉานหรือที่อื่นๆที่ไม่ใช่ในเมืองหลวงย่างกุ้งหรือมันทะเลนะคะ ความเจริญกับการศึกษาอะไรอย่างนี้ก็จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ถ้าหากคนอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ถ้าหากคนที่เคยมาย่างกุ้งหรือมันทะเลแล้วอาจจะคิดว่าอ๋อในรัฐฉานในพม่าในเมียนมาเขาก็จะเจริญขึ้นเนาะอะไรอย่างนี้ จริงๆใช่ค่ะในเมืองใช่ค่ะ แต่ว่าในบ้านนอกนี้คือ คนละชั้นกันเลยนะคะ โมก็เคยเรียนถึงป.5 ของ โรงเรียนรัฐบาลพม่านะคะ เพราะว่าชาวไทยใหญ่เราถูกบังคับให้เรียนในโรงเรียนรัฐพม่านะคะ ถ้าหากเราอยากจะเรียนภาษาของตนเองก็จะเป็นช่วงปิดเทอมเท่านั้นนะคะ และทีนี้โมก็จะจบแค่ป.5 แล้วพอตอนเราเรียนถึงป.5 ใช่ไหมคะ ตั้งแต่เราเด็กๆเราอยากเรียนพม่าไหม เราไม่ได้อยากเรียน แต่ว่าเราถูกบังคับให้เรียน แล้วทีนี้ถูกบังคับให้เรียน แล้วพอมาเรียนเราก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ แล้วเป็นครูสอนพม่าสอนมาสอนเรา แล้วก็เป็นมีครูไทยใหญ่ด้วย อะไรอย่างนี้ แล้วพอเขามาสอนแล้วเราจำต้องท่องทั้งหมด ที่ในเล่มนั้นที่เราเรียน ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นป.5 เราต้องเรียนถึง5เล่ม6เล่มใช่ไหมคะ เราจะต้องท่องให้หมดเลย เพราะความไม่เข้าใจของภาษาพม่านะคะ ก็คือการเรียนการสอนก็คือการท่องนั่นเอง แต่ ท่องไปก็เท่านั้นเราก็ไม่เข้าใจอยู่ดี โมก็เลยคิดว่า พี่สาวก็อยู่ที่ไทยด้วยใช่ไหมส่วนตัวโมนะคะทำไมถึงไปไทย ก็คือพี่สาวจะไปอยู่ประเทศไทยไว้ก่อนแล้วนะคะ พี่สาวจะไปทำงานไว้แล้ว แล้วทีนี้โมก็มาคิดว่ากับการศึกษาที่นี่ แล้วทำไมเราต้องมาอยู่จมปลักอย่างนี้ แล้วพ่อแม่เราก็ต้องส่งตังเรียน แล้วทีนี้ส่งตังเรียนแล้วเราก็ไม่ได้อะไร อาจจะพูดได้นิดหน่อยหรือแค่นั้นนิดเล็กๆ แล้วจบไปแล้วเราจะไปทำงานอะไร โมก็เลยคิดว่า ขอปรึกษาพี่สาวแล้วก็พ่อแม่นะคะ บอกพ่อกับแม่ว่าขอไปไทยกับพี่สาวได้ไหม พ่อกับแม่ก็บอกว่าได้ ซึ่งเราก็ตัดสินใจไปเลย โมก็จะอยู่กับพี่สาว โดยส่วนตัวก็คือโมไปทำงานโมไปที่ไทยก็เพราะว่าไปกับพี่สาวนะคะ ก็มีอีกที่พี่น้องไทยที่เข้ามาดูโมนะคะ ถามว่าเคยมาเรียนที่ไทยไหม เคยมาทำงานที่ไทยไหม ก็เคยนะคะ อยู่ที่ไทยกว่า 10 กว่าปีนะคะ เพิ่งกลับมาไม่กี่ปีนี้เองค่ะ ย่อยๆต่อมาก็จะมีแค่เกี่ยวกับการศึกษาแล้วก็ฐานะยากจนนะคะ นี่ก็คือโมไปอ่านเจอใน Google เว็บไซต์หนึ่งนะคะ ขอไม่บอกว่าเว็บไซต์อะไรนะคะ เห็นโมเชื่อว่าพี่น้องไทยส่วนมากก็คงอยากทราบว่าทำไมชาวไทยใหญ่ถึงหนีเข้าไทยกันเยอะนะคะ จริงๆก็มีผิดกฎหมายบ้าง ถูกกฎหมายบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยแทนชาวไทยใหญ่เราด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องไทยที่ดูแลเรา แล้วก็รักเราเหมือนญาติพี่น้องและไม่ทิ้งเรานะคะ ก็ขอบคุณประเทศไทยก็เหมือนบ้านที่สองของพวกเราชาวไทยใหญ่และรวมถึงตัวโมเองด้วยนะคะ อยากจะขอบคุณประเทศไทยอย่างสูงเลยค่ะ ขอบคุณประเทศไทยถ้าไม่มีประเทศไทยโมก็คงไม่มีวันนี้นะคะ ก็ไม่ทราบจะขอบคุณยังไงก็คือรู้สึกว่าซาบซึ้งกับประเทศไทย แล้วก็ชอบประเทศไทยมากๆ แล้วก็รักพี่น้องไทยมากๆนะคะ ก็ทำให้ทุกท่านรู้จักกันแล้วนะคะ ว่าทำไมพี่น้องชาวไทยใหญ่ถึงหนีเข้าไทยกันเยอะนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงไม่ซีเรียสเกินไปนะคะ ขอโมแค่เอามาเล่าแบบทำไมตามข้อสงสัยเท่านั้นเองนะคะ ก็อยากให้พี่น้องไทยบางท่านได้ทราบอีก โมก็เลยเก็บหัวข้อนี้ขึ้นมาถ่ายทำวันนี้ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคำติชม ตอนนี้ก็ติชมมาได้นะคะ โมก็ยังพูดไม่เก่ง หวังว่าทุกท่านคงชอบกับหัวข้อนี้นะคะ ทุกท่านคิดยังไงกับชาวไทยใหญ่ที่เข้าไปทำงานประเทศไทยนะคะ แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ โมก็จะอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะเก็บไว้เป็นความรู้นะคะว่าพี่น้องชาวไทยคิดยังไงกับพวกเราชาวไทยใหญ่นะคะ ก็อยากจะขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ อย่าลืมติดตามให้กำลังใจโมด้วยนะคะ ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ ยินจมใหญ่ๆนำๆตีปันแห้งค่ะ ไม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ๆน้องๆได้ชมคลิปของน้องโมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวแทนนะครับผม น้องก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับผม ของพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ ว่าน้องๆเขามีความคิดเห็นยังไงนะครับผม อันนี้ยูทูบเบอร์ทางนู้นเขาก็ได้ไป พี่ๆน้องๆชาวไทยคิดยังไงนะครับ ว่าพี่น้องชาวรัฐฉานของเราเป็นยังไงนะครับผม ยังไงก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผม พี่ๆน้องๆทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับผม ที่อยากจะให้ประเทศไทยของเรา มีความเจริญก้าวหน้า มีผืนแผ่นดินที่กว้างใหญ่ไพศาลต่อไปนะครับผม ที่สนับสนุนในความคิดริเริ่มของผมและก็ของเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากันด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม